เอ้ยเอานกพี่ไปหรือเปล่ามีคนมาบอกกับพี่ว่า เอ้ยทำท่าไม่พอใจ ตอนที่พี่ไม่ให้เอ้ยเข้าตำหนัก
เสียเวลาจริงๆ
เจ้านก ช่วยกันหาเร็ว
ทรงลองเสด็จไปถามพระมเหสีดูดีไหมพระเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
พระมเหสีทรงไม่พอพระทัยมากๆพระเจ้าค่ะที่พระองค์ไม่ให้เข้าเฝ้า ถึงกับ ตบหน้าพวกข้าพุทธเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ
เอ้ย
เจ้าพี่
เอ้ยเอานกพี่ไปหรือเปล่ามีคนมาบอกกับพี่ว่า เอ้ยทำท่าไม่พอใจ ตอนที่พี่ไม่ให้เอ้ยเข้าตำหนักพี่พูดความจริงเถอะ เพราะพี่จะไล่ถามทหารและนางกำนัลที่เกี่ยวข้อง แล้วก็รู้เห็นทั้งหมด
เอ้ย
สุดท้ายถ้ามันสาวมาถึงตัวเอื้อย พี่คงผิดหวังมาก
ถ้าปล่อยให้เจ้าพี่รู้ความจริงเองว่าฉันสั่งมันแกง ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลย เอื้อยอยากผูกสัมพันธ์กับนกตัวนั้นไหมคะ เอื้อยก็เลยแอบเข้าไปเล่นกับมัน
เอื้อย ทำไมเอื้อยถึงทำแบบนั้นน่ะ
มันก็หนีไปเพคะเจ้าพี่
เอื้อยก็รู้ว่าพี่ชอบนกตัวนั้นมาก
เอื้อยแค่คิดว่า หากเอื้อยสนิทกับมัน เอื้อยก็จะได้อยู่กับเจ้าพี่บ้าง เอื้อยไม่ได้ตั้งใจนะเพคะ เอื้อยขี้น้อยใจเพคะ เอื้อยกำลังแพ้ท้อง
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง